แต่มันเข้ากับรถพอดีอ่ะไปจองรถมาสีนี้
อ๋อสองชิ้นเลยไหมเดี๋ยวดูราคาให้
เท่าไหร่ดูราคาให้พี่หน่อย
ตัวนี้เป็นของใหม่เพิ่งเบิกมาเองเมื่อวานของเพิ่งเข้ามาเมื่อวาน
มีกล่องมีอะไรครบ
มีค่ะตัวนี้มีกล่อง
ใบสีน้ำเงินแล้วก็พี่ขอดูซีลีนตัวนั้น
นี่ค่ะ ไม่ชอบสีดำหรอดำทองเด่นนะสวยนะเป็นสี
สวยเหรอ จริงๆก็ที่ดูมาก็เป็นสีดำทองนั่นแหละ
ดำทองก็สวยแต่พอมาเจอสีนี้สวยกว่าใช่ไหมคะ
แต่พอมาเห็นตัวเนี้ย รู้สึกว่า มันดูไม่น่าเบื่อ
อาจจะเพราะว่าเห็นคนใช้สีดำกันเยอะ
เยอะแต่มันเข้ากับรถพอดีอ่ะ
สีใช่ไหมคะ
ใช่คือไปจองรถมาสีนี้
อ๋อ
ใช่
มันแมทช์กว่าใช่ไหมคะ
ก็คือแบบโอเคค่ะเคยน้ำเงินต้องเข้า
สองชิ้นเลยไหมเดี๋ยวดูราคาให้
เท่าไหร่ดูราคาให้พี่หน่อย
เนี่ยสองตัวเนี้ยมันจะตัดได้เป็น7ถ้วน
72
7ถ้วน
7ถ้วน
เนี่ยแต่ตัวนี้ใหม่มากแล้วใส่การ์ดได้เท่าไหร่เนี่ยฝั่งนี้10 ฝั่งนี้10 20ใบใส่ไปเลย20 ใบช่ำๆอ่ะ
ใช่ใส่เยอะ โทรศัพท์ใบหนึ่งซื้อแล้วตกลงเรียบร้อย
เอาไปใช้กับรถได้วันไหนคะเนี่ย
รถได้เลยถ้าจะเอาแต่ยังไม่ว่าง
อ๋อไว้วันไปรับรถใส่ไปด้วยกัน
จะไปยุโรปก่อน
อ๋อจะไปเที่ยวรอวะ
ใช่ เข็มขัด TikTok
เขียวขัดคิดอยู่เอาเป็นตัวนี้ก่อนนะ
เอาตัวนี้ก่อน
โอเคค่ะ